MITSUBISHI MIRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกถึง สาม โปรโมชั่นนะครับ โปรแรกนะครับเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นคือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ที่นี่ขายเฉพาะรถสวยราคาถูก รถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะด้วยประสบการณ์นะครับ ยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับ รถเก๋งขนาด Eco Car นะครับ เป็น MITSUBISHI MIRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยครับ ภายในนะครับออปชันภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะครับ เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นจอทัชสกรีนนะครับ สามารถสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาในส่วนของเลขไมล์นะครับ คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ครับผมในส่วนของกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นออโต้นะครับ เลื่อนขึ้นปิดเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับ นะครับบรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานเลยนะครับ มามีชุดแต่งให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ รอบคันเลยนะครับ ชุดแต่งนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ ทักเข้ามาในเพจร้านรถยนต์ของเราได้นะครับ ก็คือ Facebook นะครับ รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็น YouTube นะครับ พงษ์นิเวศกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ ช่องทาง TikTok ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางก็คือติดต่อผมโดยตรงเลยก็คือเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก สี่ ห้า นะครับ ผมเซลล์ก๊อฟนะครับ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลล์ก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Side that you don't know, you don't know.